เอาล่างให้ซื้อเพื่อความสะอาด
สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้ครับมื้อนี้เชฟเขามีเมนูเสนอครับ มีหยังเฮ็ดสแต็กครับมื้อนี้ครับเชฟครับ
ต้มตีนหมูต้มตีนไก่ย่าง
ลาบเทาครับลาบ
ลาบเทา
ตีนไก่
สาหร่ายน้ำจืด อันนี้ไปซาวมาหรือไปซื้อมาครับผม
ไปซื้อมาครับ
ไปเทามา
เน้นแล้ว
โอ้ไอแพงแพงแพงไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ซาวเดียวครับ
ซาวเดียวโอ้ อันนี้ทำยังไงครับ ขั้นตอนครับ
ขั้นตอนกับสีซอย
อันนี้คือวัตถุดิบครับ
วัตถุดิบเตรียมไว้ก่อนนะครับ
ส่วนอันนี้คือไอ้
เป็นน้ำ
ล้างคาวบ่
น้ำปะนะ
โอ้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 วัดตีวัดตี โอ้ คิด
แก่ขาวเล็กน้อยครับน้ำซาครับ
คิดว่าสีแซ่บไหมครับเนี่ย
ไม่รู้ครับเฮ็ดครั้งแรกครับ
แหมวันนี้แซ่บปะเนาะกูกินได้ก็กินมาครับกินไม่ได้ก็กินซะ
กินได้กินครับกินได้ก็กินไป
ส่วนประกอบมันมีอะไรบ้างครับผมเชฟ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 
มีเท้าแล้วก็มีปลาทูครับ
ปลาให้ปลาสองตัว
ใช่แล้ว
แล้วอะไรครับผม
ก็เครื่องผัก
โอ้อันนี้นะครับ
แล้วก็ ปรุงรสเหมือนลาบเลยครับ
โอ้มันจะมีไอ้มะเขือคืนนะครับ
มะเขือขื่น
มะเขือหืนครับ อันนี้คืออะไรครับขาวๆเนี่ยครับหยวก
มะเขือขื่น มันคือ ข่าครับข่าอ่อนครับข่าอ่อน
โอ้มันคือข่าอ่อน อันนี้คือไอ้เขียวๆนี่คือ
ใบมะกรูดครับ
โอ้อันนี้คือตะไคร้
คนมักก็มักคนบ่มักบ่ต้องใส่ครับ
อันนี้คือไอ้
โอ้โหเหนียว
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวครับ
โอ้อันนี้คือ อัน
วัตถุดิบ
โอ้อันนี้คือเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ
ปลาทู เสริมโปรตีนให้
โอ้ ส่วนฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้กินโอ้ฝั่งนี้กินสตีนนะครับผม
เกลือไอโอดีน
ต้มซุปเปอร์ครับ
ต้มสตีนนะ โอ้ อันนี้ตัดเล็บแล้วนะครับ เข้าร้านเล็บบิวตี้ซาลอน
กระเทียม ผู้ติดตามเจ้าจะคนละนี่
หืม
ผู้ติดตามเจ้าจะคนละ
พันกว่าคน
พาโรงงานพา
ส่วนนี้เห็นอย่างครับเชฟครับผม
ก้อยซูเล่ครับ
โอ้ก็ให้หมู โอ้หมูเขาไม่ให้กินดิบนะครับ ถ้าไม่สดเขาไม่ให้กินอ่ะเขาให้กินไอ้ซุม
ต้องกินกับแอลกอฮอล์
เขาให้กินไอ้ซุมที่มันแหลนแหลนแหลนได้แล้วจูงเข้าปากเลย ส่วนนี้เนี่ยครับเชฟครับเฮ็ดอย่างครับโอ้โถ ปากเป็ดครับ เป็ดตอด เป็ดนี่มีปากจักโตครับไอ้ตัวนึงมีปากจักปากครับผม
มีสองปากครับปากบนกับปากล่างค้รับ
โอ แมนครับแมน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  อันนี้คือประตัดกาบมันออกนะครับ
ของแซ่บครับ
ส่วนอันนี้ครับเล็บตีนเป็ดนะเอ้ยเล็บตีนไก่ครับเขาจะไปทอดนะครับผม นี่ครับเครื่องเคียง เครื่องเคียง อันนี้คืออะไรครับบักขามป้อมหรืออะไรครับเนี่ย
ไม่เอา
โอ้บักนาว บักนาวหน่วยซ้ำบักขามป้อมเลย โอ้ อันนี้ อีหยังต่อไปครับเนี่ยเชฟ
ก็
ซอยหอม
กินซอยหอมครับ
ใส่กระเทียมสามกีบโอ้
ตำปนก่อนครับอันดับแรก
อันหั่
ปลาทู
นเขามาดูคลิปนี้เขาสามารถทำตามเชฟได้เลยใช่ไหมครับโอ้
แมนครับได้เลยครับ
อันนี้คือการซอยนะครับ อันนี้คือซอยถี่นะครับอันนี้เริ่มห่างแล้ว เริ่มใกล้แล้วแล้ว ตัวนี้กำลังเริ่มต้นครับนี่ พอใกล้แล้วแล้วก็สิซอยซ่าๆนี่จังไงครับ
แมนครับตอนมันสิเสร็จครับมันตีตั้งสิแตกครับ
บ่แม่นครับบ่แม่น เดี๋ยวติดเรทที่8บวกอีกครับผม
<laughs>
ใจเย็นนะครับเด้อ
เจ็ดอีกก่อนครับ
ฮะเอาสำนี้ก่อนนะ
เอา อ๋อบ่แมน ต้องอีก
อันนี้ปลาทูต้องไปทอดก่อนไหมครับ
ต้องต้มครับ
โอ้ไปต้ม
ต้มใส่กับปลาร้าครับ
โอ้
ต้มเป็นหม้อปลาร้าจักหน่อย
ถ้าคนไม่กินปลาร้านี่ต้องต้มใส่เลยครับ
ต้มใส่น้ำปลา
โอ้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 วัตีวัตี
อืม
แล้วไอ้ลาบเท้านี่ใส่ปลาแดกไหมครับผม
ใส่ครับผม
ว้ายคน
บอใส่บอแสบครับพี่น้อง
โอ้ หมดสิทธิ์นะครับคนที่ไม่กินปลาร้านะครับ
มาเด้อพี่น้อง
ใครที่ไม่กินปลาร้านี่กินไม่ได้เลยนะผม อันนี้คือผักอะไรครับเนี่ย
ผักชีและ ใบคุมเรื่อยครับผมใส่หอ้มด้วยสักสองสามหัวครับ
โอ หรือเขาเรียกไอ้อะไรนะครับผักซีฝรั่ง
หอม เขาเรียกว่าหอมเปรย์ครับ
โอ้โอ้โอ้วัตีวัตีวัตี
ช่องคุณนี่คนติดตามกี่ล้านคนครับ
โอ้ประมาณไอ้พันกว่าคนแล้วครับผม
ธรรมดาเลยเหรอพันกว่าคนนี่
โอ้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 อันนี้ไม่ใส่รากมันเหรอครับ
ใส่ครับผม
ทำไมบางเมนูผมเห็นเขาใส่หากมันด้วยครับใส่หากไม่พอเขาใส่เอาขี้ดินกับหากมันใส่ด้วยครับ
อืมไม่เป็นไรครับ
โอ้โอ้โอ้วัตีวัตีวัตี คุณจะไม่เชื่อไหม
นี่เป็นอะไรกับนายอั๋นเหรอครับ
นายเอครับนี่ไม่ใช่นายอัน
ก็เป็นพี่นายอั๋นก็คือนายเอ
โอ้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 เขาซอยอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ซอยจากหยาบหยาบสักหน่อยครับ
โอ้ซอยหยาบๆไอ้ถ้าซอยถี่ก็จะละเอียดคือฟักเอาเลยใช่ไหมครับ
แมน แมนครับผม
โอ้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 วัตีวัตี
เหี้ย บอชอบวาตีวาตีนี่แหละ
อันนี้ครับอันนี้คือคนตัดสินนะครับ
ตัดสินแล้วครับ
ตัดสินกับข้าวใช่ไหมครับว่าแซ่บหรือไม่แซ่บเนี่ย
ครับใช่ครับกรรมการของเรานะครับ
โอ้ กรรมการของเราพร้อมแล้ว อันนี้ ก่อนจะ ทำอาหารเขาต้องจุดธูปเส้นไหว้กันนะครับ
มากินข้าวด้วยพี่น้อง
โอเค อ่ะใครจะใช้เขียง ต่อผมไหม
เต้ยไอ้คอร์ส
โอ้ย
น้ำยาล้างหัวเทป
กินแซ่บเลย
กินแฟบเลย โอ้นี่ครับ
มียูทูบเหรอครับ
อันนี้ YouTube ครับ
มีแบรนด์ไหมยูทูบ
มีครับถ้าคุณคุยไม่สุภาพนี่ติดเรทนะครับผม
โอ้ยมึงดูที่อะไรกันไว้สัตว์
โอ้ ผมต้องไปดูดออกนะครับ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณสงสารผมเถอะไอ้มันยิ่งติดลิขสิทธิ์ไปแล้วหนึ่งไอ้อะไรนะ
บัญชี
หนึ่
หนึ่ง user
งคลิปนะครับ
เบิ้งรถเปลี่ยนเบิ้งรถ
เบิ้งดิ
แล้ววัตถุดิบหลักเราอยู่ไหนครับ ผมอยากเห็นครับ หน้าตามันเป็น
อยู่ในตู้เย็นครับผม
เราต้องล้าง
แมนครับ
เอาขี้สีกออกกันไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอ้วัตีวัตี
กดเจ้าไปเลยเหรอ
แล้ว อยากคุยกันนี้วะ
นะ เราก็เสีย
ผมไม่ชอบไอ้คำว่าวัตตี้วัตตี้หนู
อันนี้ก็ ไอ้เพิงนี้ก็ทำมาเพื่อเฉพาะนี่นะ
ไปร้านกู
อันนี้
หมดไอ้นี่มาหากินฟรีแล้วไป
เออ นี่ของแท้ครับนี่
ขอซื้อข้าวเหนียวจัก5 บาท
อันนี้ไอ้ก้อยหมูนี่เอาสุกไหมครับผม
ไม่สุกครับ
ไม่สุกมันจะไม่เป็นพยาธิตัวตืดนะครับ
ชอบครับ
มันใหญ่ดากผมแล้วนะครับ ผมกินดิบๆเนี่ยไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่
ถูกราคา
อันนี้กินแล้วก็ต้องกินยา ขี้กระตือกพร้อมด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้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 วัดตีวัดตีวัดตี
โอ้ขอบคุณนะเจ้
ไปนะ ไปไหนไปเลย
<laughs> โอ้แสบแห้ง ส่วนไอ้ลาบเทาเราก็เดี๋ยวรอเชฟอารมณ์ดีก่อนนะครับ เพราะเชฟต้องเฮ็ดอย่างก็ต้องใส่อารมณ์
สูบบุหรี่สักซองนะ
ล้ำก่อนครับเก็บไปล้ำก่อน
หา
ช่วยจะได้กินไม่ได้กินง่ายหรอกครับ
ขอหอมหน่อย
นะหัวหอมกันใช่ไหม
พายแล้ว
หอมหน่อยเลย
โอเคเนี่ย
อันนี้ปากเป็ดทอดใช่ไหมครับ ต้องใช้น้ำมันเยอะเท่าไหร่และอุณหภูมิไฟแห้งปานไหนครับผม
อันดับแรกเราต้องใช้น้ำมันเบนซิน
โอ้วัตีวัตีวัตี
ต้อง 91เท่านั้น
โอ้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 
95 มันไม่ได้ใช้ไม่ได้
โอ้ ไอเป็ดทอดนี่มันต้องใช้ คนทอดหรือเป็ดทอดครับ
การทอดนี่มันต้องหน้าตาดีๆหน่อยคนทอดต้องหน้าตาดีๆหน่อย
โอ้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 
เป็ดนี่เราจะใช้เป็ดกระเทยเท่านั้น
โอ้โอ้โอ้
เราจะไม่ใช้ตัวผู้ตัวเมียเราจะใช้เป็ดกระเทย
โอ้ย วัตีวัตีวัตี อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับ คลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่ครับวัตี
หาสาระไม่ได้เลย ไม่ได้แดก